สวัสดีครับผม Golf Free Man ครับ
แนนซี่แนนซีเนลค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Golf Free Man นะครับ วันนี้พวกเรามาดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะครับ ดูให้สำหรับคนมีคู่นะครับผม
อืม
ในเดือนสิงหาคม 2564 ครับ เราจะมาดูกันครับว่าภาพรวมความรักนะครับของชาวราศีธนู สำหรับคนมีคู่นะครับ จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์ในเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไร และเรามีตัวเลือกให้2ทางเพื่อที่จะช่วยให้สถานการณ์มันดียิ่งขึ้นนะครับภาพรวมความรักเป็นยังไงบ้างครับที่รักชาวราศีธนูคนมีคู่
อื้อหือต้องบอกเลยนะคะว่าดีมาก
ก็สำเร็จเนาะ
อืมความรักก็คือประสบความสำเร็จนะคะทำอะไรกันก็มีความสุข
สำเร็จ มีความสุข ทำอะไรแล้วก็แบบก็ลงตัวไปหมดอ่ะก็เข้าใจกันไปหมดอ่ะพูดง่ายๆมันจะไม่สำเร็จก็เพราะตัวเองเนี่ยแหละตัวของคุณเองที่ว่าลังเลจะไม่ทำแต่ไม่ว่าจะทำอะไรนะ
happy อืม ใช่ ใช่
มีเกณฑ์ว่าดีหมดเลย
อืม
แล้วก็ความรักของคนมีคู่เนี่ยเหมือนกับว่าในเดือนหน้า มันทำให้มี เรื่องอะไรที่ทำร่วมกันได้อะ
ใช่มีโชคในเรื่องของความรักด้วยนะคะ
เกิด รักใช่
ก็อาจจะเป็นคนรักคอย support ไม่ว่าเราจะทำอะไรคนรักก็
support
support หรือ ทำอะไรร่วมกันก็จะเกิดเป็นผลงอกเงยขึ้นมา
แล้วก็เดือนสิงหาคมก็มีเกณฑ์ว่าเอ้ย เราทำอันนี้กันไหม
อืม
เราเริ่มคิดทำนี่กันดีไหมอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีเรื่องให้ได้ทำกัน
ใช่ เออ
ธุรกิจเล็กๆโปรเจกต์เล็กๆมาทำกิจกรรมนู่นกันนี่กันไหมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของการที่เรามีเหมือนกับมีทรัพยากรมีเงิน
อืม
มีอะไรที่จะเริ่มทำด้วยกันได้
อืม
ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นธุรกิจที่ทำร่วมกันขึ้นมาก็สำเร็จ มีไอเดียขึ้นมาแล้วพูดง่ายๆฉันพร้อมมีเงินมีทองพร้อมที่จะทำ
อืม
ดีเลยนะครับ แนวโน้มดีมากทีนี้
อืม
มาดูกันว่าแล้วจะทำยังไงให้มันดีอย่างนี้
อืมเพื่อตอกย้ำภาพรวมความสำเร็จนั่นเองนะคะ
ลองย้ำ ทางเลือกที่1ก็เขาก็ขึ้นมาแล้วครับไพ่ Tarot นะครับ เหมือนกับว่ากิจกรรมอะไรที่คนสองคนที่พวกคุณรู้สึกว่ามันเคยทิ้งไป
อืม
งัดกลับมาทำกันใหม่ได้อะไรที่มันสนุกสนุกนะอย่างเช่น
ใช่ ขายของขาย
อะไรบ้าง
ในช่วงนี้โควิดอาจจะทำอะไรเสริมนะคะเพื่อหารายได้ช่วยกันหารายได้อะไรประมาณนี้
แต่ว่ามันต้องเป็นสิ่งที่คุณเคยทำแล้วไม่ได้ทำไปแล้วนะ
อืม
อย่างเช่นคุณอาจจะเอาอย่างง่ายๆเลยนะกิจกรรมแบบเคยดูหนังด้วยกัน
อืม
เคยดู หนังร่วมกันดูซีรีส์อะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว
อืม อ่า
ขุดขึ้นมาทำ
ใช่ในช่วงนี้ก็บางคู่นะคะ work from home อยู่ด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็พอต่างคนต่างทำงานเสร็จแล้วก็อาจจะหากิจกรรมที่เคยทำร่วมกัน
แล้วมันสนุกอ่ะแล้วมันเป็นสนุก
ใช่แต่ก่อนคือแบบไปดูหนังโรงอะไรอย่างนี้ก็อยู่บ้านก็ดูเป็นซีรีส์อะไรอย่างนี้ไปนะคะ
หรือเราอาจจะเคยเล่นเกมกันสมมุติเราเล่นบอร์ดเกมการ์ดเกมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้ว
อืม
หยิบมาเล่นใหม่
ใช่
หยิบมาเหมือนกับว่ามาทำกิจกรรมร่วมกัน ขอให้มันเป็นกิจกรรมที่มันสนุก
อืม
ที่เรารู้สึกว่าทำแล้ว happy ทำแล้วเพลินดีนะ มันจะช่วยส่งให้ความรักคุณน่ะ มันสำเร็จมากขึ้น
ใช่ความสัมพันธ์ก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้น
ใช่ นี่แน่นแฟ้นแล้วมันอาจจะทำให้คุณเกิดไอเดียดี
อืม
ที่จะไปเริ่มทำอะไรใหม่ๆต่อยอดไปอีกเพราะมันมีเกณฑ์แล้วว่าคุณจะได้เริ่มมีไอเดีย
อืม
เริ่มเพราะคุณมีของครบแล้วอ่ะคุณมีเงินมีอะไรครบแล้วมันอาจไอกิจกรรมเหล่านี้ที่คุณขุดขึ้นมาทำซึ่งเคยทำไปแล้วในอดีตแล้วมาสนุกกับมันใหม่มาทำให้คุณเกิดไอเดียอะไรบางอย่างแล้วคุณก็เริ่มต้นกับคู่ของคุณได้
อืม
keyword ก็คืออะไรที่เคยแบบทำอยู่แล้วมันลงหลุมไปแล้วเราไม่ลืมมันไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ขุดมันขึ้นมาทำใหม่ได้ อะไรก็ได้ครับที่มันสนุกสนาน เราเชื่อว่ามันต้องมี
อืม
เอาขึ้นมาทำใหม่มันจะช่วยให้ความสัมพันธ์เนี่ย รู้สึกสนุกมันสนุกขึ้นนะมันไม่น่าเบื่อช่วงนี้อาจจะ work from home แล้วมันน่าเบื่อใช่ไหม
อืม
อยู่แต่บ้าน ถ้าเอากิจกรรมพวกนี้ขึ้นมาทำใหม่ได้เฮ้ยมันสนุกนะ ชีวิตรักมันดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเรื่องที่2เขาบอกว่าเรื่องของงานเนี่ย
อืม
อาจจะต้องลดลง เรื่องของการงานทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับงานเนี่ยมันต้อง balance จัดสรรให้ดี
อืม
เพราะดูมีเกณฑ์เหมือนกับว่า โอเคสำเร็จจริง
อืม
ความรักสำเร็จจริงแต่มันก็มีเรื่องงานที่ต้องทำอ่ะที่ต้องรับผิดชอบ
ใช่แล้วก็ทำให้คุณอะไปโฟกัสงานมากกว่าจนลืมที่จะเติมความหวานให้กับคู่รักของคุณนะคะ
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้ารู้จัก balance งานได้นะครับลดงานลงหน่อยแล้วไปให้ความสำคัญกับเรื่องที่มันแบบเป็นเกี่ยวกับความรักอะ
อืม อืม
เรื่องความสนุกสนานอย่างที่บอกทางเรื่องแรกนะ ทางเรื่องนี้ก็บอกว่ามันจะช่วยได้ มันจะช่วยให้เราแบบความสัมพันธ์มัน แน่นขึ้นอะ
อืม
แล้วในเดือนนี้ยังไงก็สำเร็จ เพราะฉะนั้นทางเรื่องแรกก็คืออย่างที่บอก เอากิจกรรมที่เคยไม่เคยที่เคยหยุดทำไปแล้วเนี่ยเอาขึ้นมาทำใหม่นะครับ แล้วก็ทางเรื่องที่2ก็หยุด balance งานลงหน่อยเพราะดูมีเกณฑ์ว่าเหมือนจะทำงานเยอะเหมือนกัน
อืม
ลดงานลงนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับคู่รักเรามากขึ้นให้เวลามากขึ้น เท่านี้แหละสำเร็จความรักเพราะว่าดูแล้วไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแค่ว่า
อืม
เติมเข้าไปอีกหน่อย เสริมเข้าไปอีกหน่อยแล้วก็ลดไอ้เรื่องการงานลงนิดนึงเท่านั้นครับความรักของชาวราศีธนูคนมีคู่ในเดือนสิงหาคมต้องบอกว่าสำเร็จแน่นอนนะครับ
ใช่
และนี่ก็คือภาพรวมของชาวราศีธนูนะครับผมสำหรับคนมีคู่นะครับในเดือนสิงหาคม 2564 ครับ
หากชื่นชอบคลิปของเรานะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับคนโสดชาวราศีธนู ต้องรบกวนดูเป็นส่วนตัวนะครับ
อืม
เพราะว่าในคลิปนี้เรา ยกให้กับ
คนมีคู่
คนมีคู่ชาวราศีธนูแบบ special ไปเลยนะครับ
อืม
สำหรับวันนี้ผม Golf Free Man ครับ
และแนนซี่แนนซีเนล
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ